Hello guys สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของฟรี limited จำกัด 14,000 ชิ้นเช่นเคยนะครับ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากมินเนี่ยนนะครับนะก็ตัวของฟรีชิ้นนี้นะครับก็คือ Mega Minion Jerry นั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นตัวชุด 3D นะครับนะซึ่งเราสามารถใส่ไปป่วนเปี้ยนใน map ได้นะครับของฟรีชิ้นนี้นะครับอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Despicable Me 4 Obby นั่นเองนะครับวิธีการรับรอบนี้นะครับให้ทุกคนเก็บกล้วยทั้งหมด 20,000 กล้วยนะครับซึ่งตัวกล้วยเนี่ยเราสามารถได้จากการเล่นมินิเกมทั้งหมด 4 มินิเกมในคลิปที่ผมเคยสอนเอาของฟรีที่เกี่ยวกับ map นี้เนี่ยผมเคยเล่นให้ดู 4 มินิเกมแล้วนะครับเมื่อเราเก็บครบแล้วก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ตู้สีน้ำเงินนะครับจะอยู่ทางด้านซ้ายของตัวหน้าจอที่เราเห็นนะครับก็ให้เรามากด E ตรงนี้ได้เลยนะครับกดแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มานะครับมันก็จะโชว์จำนวนของที่ยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็ตัวจำนวนกล้วยที่เราต้องใช้นะครับก็ถ้าขึ้นอย่างนี้เนี่ยให้ทุกคนครับกดไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะขึ้นปุ่ม buy นะครับนะแต่ถ้าเกิดมันขึ้นข้อความแบบนี้พร้อมตัวเลขที่นับถอยหลังแบบนี้แสดงว่าเราจะต้องรออีกหลายชั่วโมงเลยนะครับก็ให้ทุกคนเข้ามาดูใน map นะว่าต้องรอกี่ชั่วโมงนะครับก็ให้เราดูเวลามานับถอยหลังเรื่อยๆแหละเมื่อเรากดซื้อไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรากด buy แบบนี้นะครับก็ให้เราทำการกดปุ่มสีขาวได้เลย โอเคนะครับทีนี้เราก็จะได้ตัวของฟรีมาแล้วนะวิธีการรับมันก็มีเท่านี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปนะครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ